สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ป้าก็ได้ปลา ปลาขาวซอยจ้ะพี่น้อง ปลาขาวน้อย จากตลาดจ้ะพี่น้องก็สิมาหมกหม้อ หมกหม้อสู่พี่น้องกินจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่เด้ตัวใหม่ๆมีเครื่องเคียงมันก็สิมี มีพริกจ้ะพี่น้องมีพริกต้นหอมผักชีตะไคร้ ใบแมงลักสิมาหมกหม้อสู่กินจ้าพี่น้องมามามา ยายสิเตรียมล้างเตรียมหั่น ตำเครื่อง ต่างๆร่วมกันจ้าพี่น้องมามา มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า เตรียมหั่นตะไคร้จ้าพี่น้อง หั่นตะไคร้ไปตำจ้า หั่นน้อยหลายบ่ได้ยำจ้าพี่น้อง พริกลงจ้ะพี่น้อง ตะไคร้ลงจ้ะพี่น้องหั่นแล้วก็มาใส่ตำรวมกัน เอาเครื่องลงจ้ะพี่น้อง หม้อแล้วจ้ะพี่น้อง เอาปลาไว้ ตรงกลางเอาผักห้องไตจ้ะพี่น้องแล้วก็เอาผักโปกหนาอีกมันสิได้หอมๆจ้ะพี่น้อง เอามายายติดเตาก่อนจ้ะพี่น้อง ใกล้จะสุกแล้วจ้ะพี่น้อง ขนาดบ่ได้ใส่น้ำนี่จ้ะพี่น้องมันออกเองจากผักจากงาจากปูปลาน้ำจ้ะพี่น้อง สุกแล้วจ้ะพี่น้อง หมกหม้อจ้ะพี่น้อง หอมหอม หอมตะไคร้จ้ะพี่น้อง แล้วละจ้ามากินนำกันนึ่งข้าวสุกแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บๆเด้อจ้ามากินแซ่บๆน้ำยายจ้ะพี่น้อง หอมตะไคร้จ้ะพี่น้อง ฮ้อนคัก หมกปลาขาวซอยจ้าพี่น้อง หอมหอมจ้ะพี่น้อง หิวข้าวจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เจียว เจียวทรงเครื่องจ้ะพี่น้องถ้วยเก่า ผักกระโดนห่อจ้ะพี่น้องผักกระโดนทำบ่ได้ซื้อจ้ะพี่น้องเก็บข้างกล้อง สะอาดเด้อ มันมันว่าบ่สะอาด ต้นอยู่เพียงฟ้าพุ่นพี่น้องสูงคักหลาย พอดีพวกอัน เจ้าหน้าที่พวกไอ้ สำนักงานเขตเพิ่นมาขึ้นจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าก็มาเก็บเอาคือกันนะ ก็เลยขอเพิ่น เอามาสามสี่หย่อนอ่อนๆอืม อ่อนๆจ้ะพี่น้อง ทางก็คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง ยายก็สิมากินต่อ มันสิยาวจ้ะพี่น้อง เฮ็ดยาวหลายมันนั่นจบ อันนี้ก็ตำบักหุ่งถ้วยเก่าจ้ะ ใส่ตู้เย็นไว้เอายายก็ได้ ขอบคุญขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนด้าจ้าพี่น้อง หิวข้าวแห้ง ถึงข้าวหัวตะสุกก็เลยมากินต่อจ้ะพี่น้องขอบคุณค่ะคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ้งตองติ้งตองให้ป้าทุเรียนด้วยนะจ้าพี่น้องสุขุสุขคนขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง